สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว เรียนศิลปะกับครูติ๊ก วันนี้มีภารกิจก็มีผู้ปกครองบอกครูติ๊กมาว่าช่วยเขียนผลไม้แล้วก็ผักแสดงอารมณ์นะฮะแต่วันนี้เราจะมาเขียนผลไม้กันก่อนนะครับ แสดงอารมณ์ก็คือให้มันมีอารมณ์บนใบหน้า ผลไม้ก็ไม่มีตัว มีแต่รูปทรงของผลไม้แล้วก็ใส่หน้าตา เราลองมาดูอันแรกเลย แล้วก็จะ <laughs> มีถามมาว่าครูติ๊กช่วยลงดินสอร่างให้หนักๆหน่อย แต่ปกติเราร่างเราก็จะร่างกันเบาๆนะฮะแล้วก็จะตัดเส้นกัน แต่คราวนี้เราเอาตามใจครับตามใจท่านผู้ปกครอง ทีนี้วิธีการวาดไอ้ผลไม้ให้มันมีหน้าตาและมีอารมณ์เนี่ย ก่อนอื่นเลยพอเราเลือกผลไม้เราก็ต้องเขียนผลไม้ให้เขาดูก่อนว่า ดูให้รู้ว่ามันคือผลไม้ นะฮะให้รู้ว่ามันเป็นผลไม้ นะ ว่าผลไม้นั้นๆคืออะไรอ่ะคราวนี้เราลองมาดูลูกส้มกันก่อน นะส้มไม่มีขั้วนะครับอันนี้เราเอาขั้วออก ครับเสร็จแล้วแล้วก็ผิวของส้มมันก็จะมี สักๆมันไม่มันนะฮะ ไม่เหมือนพวกแอปเปิลพวกอะไรพวกเนี้ยทีนี้เราก็มาเริ่มใส่ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มใส่ อากัปกริยา แสดงบนใบหน้าส้มเราตอนเนี้ยเราก็เอามาแบบส้มที่มันเศร้า เสียใจ เวลาคนเศร้าหรือว่าอะไรเศร้าเราก็ดึงคิ้วนะฮะ ดึงคิ้วเสร็จ ง่ายๆก่อนก็คือเอาตากลมๆเนี่ยฮะตากลมๆตากลมๆนะกลมจะกลมเลยหรือว่ากลมไม่หมดก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็ทำปากแบะลงมา มีน้ำตาไหลก็จะได้ละ ส้มนี่มันเศร้าพอเราได้นี้เสร็จปุ๊บเราก็ตัดเส้น นะตัดเส้น เวลาตัดเส้นก็ตัดตาม รอยดินสอ ไม่ต้องตรงเป๊ะก็ได้ครับเอาแค่นี้แต่ต้องดูลักษณะให้รู้ว่า มันเป็นส้มนะฮะ แล้วก็จุดจุดจุด ตาแล้วก็มีน้ำตาหน่อยเศร้า เศร้าเสียใจ นะลูกต่อไปเลยครับตอนนี้เรายังไม่ลบเดี๋ยวเรามาลบทีเดียวเพราะว่าถ้าลบตอนนี้ไอ้หมึกบางชนิดที่เราใช้ตัดลงไปเนี่ยพอเวลาลบแล้วมันจะลอกออกมาลองเป็น มังคุดนะฮะมังคุดพอเป็นมังคุดเราก็ เริ่มจากวงกลม นะเริ่มจากวงกลม กลมกลมไปหมดเลยก็ได้นะครับหรือว่ากลมมันทั้งหมดก็ได้แล้วก็เสร็จแล้วก็เริ่ม ทำ วงรี นะเป็นขั้วบนหัวเขา นะแล้วก็จะมี ขั้วที่ ที่มังคุดเนี่ยเขา เกาะที่กิ่งนะเพื่อให้เนี่ยเราก็จะได้ลักษณะของความเป็นมังคุดพอเราได้มังคุดเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่อากัปกริยาตอนนี้เราเอาเป็นแบบว่าให้มังคุดเขางงพองงก็คือเหมือน ตาลาย นะ ใส่ เส้นวงๆลงไป นะคิ้วก็เป็นคลื่นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วก็ปากก็หยักๆนะ มีน้ำลายไหลออกมาหน่อยนะฮะแล้วก็ มีเส้น ที่แสดงถึงอาการ มึนงง คล้ายจะเป็นลม นะครับเสร็จแล้วก็ตัดเส้น วันนี้ จะไม่ได้ลงสีแต่จะขึ้นแค่รูปให้ดูนะครับแล้วก็ ใช้กระดาษที่เอามาสาธิตก็เป็นกระดาษ โรเนียวกระดาษพิมพ์ซีล็อกอะไรพวกนี้ฮะ70 กรัม นะแต่ถ้า นักเรียนเอาไปทำก็คงเป็นสมุด วาดเขียนของนักเรียน นะแล้วก็ตัดเส้น ผลไม้บ้านเราเนี่ยมันมีอยู่หลายหลายชนิดบางชนิดก็รูปทรงก็จะคล้ายๆกัน เราก็เลือก นะเลือก ไอ้ที่มันลักษณะมันเด่นๆหน่อยนะฮะเอา มาวาด นะ จะออกเป็นการ์ตูนนะฮะไม่ได้เหมือนจริง เสร็จแล้วเราก็ลบทำความสะอาด พอทำความสะอาดลบทำความสะอาดเสร็จก็ส่งไปขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาไปลงสีนะฮะ ทีนี้ก็มารูปต่อไป ต่อไปก็จะเป็นมะม่วงนะฮะมะม่วง รูปทรงของมะม่วงก่อน มะม่วงเนี่ยก็จะออกเป็น ก็จะคล้ายๆกับ เมล็ด แตงโมหรืออะไรพวกนี้ฮะแต่ก็จะมีรูปทรงของเขานะก็มีขั้วอยู่ข้างบนอาจจะใส่เข้าไปหน่อยก็ได้นะครับ เราก็จะเอามะม่วงให้เขา ร้องไห้ นะ ทีนี้ลักษณะของการร้องไห้นะฮะก็จะเป็นน้ำตาไหลออกมา อันนี้ร้องไห้เยอะ ร้องไห้เยอะ ถ้าเสียใจก็จะมีน้ำตานิดหน่อย นะครับแล้วก็ตัดเส้น อันนี้เป็นรูปทรงแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆแต่เราก็ต้องจำไว้ว่าลักษณะของผลไม้ที่เอามาเนี่ยต้องถ่ายทอดให้เขาเห็น ให้เขารู้เขาดูแล้วเขาดูออกเลยว่ามันคือผลไม้ ชนิดอะไรนะฮะ มันจะทำให้ง่ายขึ้น ลักษณะตาคิ้วอะไรพวกนี้ฮะมันจะแสดงออกถึงอารมณ์ เสร็จแล้วก็ไปที่แอปเปิลนะฮะลองดูแอปเปิลแล้วแอปเปิลนี่มันจะมีทั้งทรงกลมแล้วก็ทรงของแอปเปิลของสายพันธุ์ของอเมริกัน นะ เอาเป็น แอปเปิล ทรงที่ รู้จักกันเยอะทีนี้ก็มา ถ้าคนลักษณะของแอปเปิลถ้าเสร็จแล้วเราให้เขากลัวเนี่ยเราก็วาดตาก่อนตามันไม่จำเป็นที่ต้องเท่ากันนะฮะถ้ามันเป็นการ์ตูนก็อาจจะตาหนึ่งเล็กตาหนึ่งใหญ่นะก็ได้ นะแล้วก็ใส่คิ้ว นะฮะลักษณะของคนตกใจหรือกลัวลูกตาก็จะอยู่ตรงกลาง นะเหงื่อแตก นะ แล้วก็ ปากก็จะมีอากัปกิริยาก็คือการ เหมือนเกร็ง นะสั่นอะไรพวกนี้นะลักษณะนี้ก็จะได้ละก็จะเป็น ลักษณะของความกลัว นะตอนนี้ก็เลยเป็นแอปเปิลกลัวนะฮะ ตัดเส้น แล้วตัดเส้นก็ เอาไปตามจังหวะฮะ ไม่ต้อง ให้มัน ตรงเส้นเป๊ะก็ได้นะ แล้วก็ใส่คิ้ว เสร็จแล้วก็ลบทำความสะอาด ก็ เสร็จไปอีก2รูปก็ขึ้นรูปต่อไป ต่อไปก็จะเป็น มะละกอนะฮะมะละกอลักษณะรูปทรงของมะละกอเนี่ย ก็จะยาวมันจะมีทั้งมะละกอสั้นและมะละกอยาวนะฮะแต่ ในที่นี้ครูติ๊กขอเลือกเป็นมะละกอยาวเพราะว่ามันจะแสดง ลักษณะ ที่ ชัดกว่า นะทีนี้มะละกอเราก็ให้มะละกอเป็นมะละกอเลิงล่ามะละกอหัวเราะ นะฮะหัวเราะ หัวเราะจนน้ำตาไหล นะอ้าปากกว้างๆ มีลิ้น เห็นลูกกระเดือกหน่อยก็ได้ฮะ เสร็จแล้วก็ตัดเส้น นะลักษณะคือของรูปทรงของผลไม้นะฮะผลไม้ที่เราจะมาใช้ ถ้ามันชัดเจนแล้วมันก็จะสามารถที่แสดงออกมาได้ ง่ายๆส่วนรูป อารมณ์เนี่ย ถ้าเรา นึกไม่ออกก็ลองทำ หน้าตา ใส่กับกระจกนะฮะแล้วก็ลองดูก็ได้หรือไม่งั้นถ้าเอาง่ายๆก็ไปเปิดดูใน Google ก็ได้ครับเซิร์ชเข้าไปดูถึง ลายเส้นการ์ตูนที่แสดงอารมณ์อะไรพวกนี้ฮะ เขาก็จะมีให้ แล้วก็ลอกตรงนั้นมาก็ได้อันนี้คือวิธีการหา พอหลุดจากนี้เราก็เอาไป ลบเสร็จแล้วก็ไปลงสี ต่อไปก็จะเป็น ลองเป็นชมพู่นะฮะชมพู่ลักษณะชมพู่ก็จะเด่น เหมือนจมูก นะเหมือนจมูก นะ เสร็จแล้วก็มีขั้ว นะครับ ตาสองตาจะเท่ากันก็ได้ไม่เท่ากันก็ได้ นะ ชมพู่ให้ชมพู่มันทะเลนทะเลนนะ แล้วก็เอาตรงนี้ปกติตรงนี้มันจะมีเป็นขน นะแล้วก็ให้เป็นลิ้นไปเลย ทีนี้ก็จะได้ทรงของชมพู่แหละ เสร็จแล้วก็ลบ เอารอยดินสอ ก็เสร็จไปอีก ทีนี้ก็มาเป็น ส้มโอ ลักษณะส้มโอเนี่ยมัน จะใหญ่ แต่พอเวลาเราวาดออกมามันจะคล้ายๆลูก สาลี่บ้างอะไรพวกนี้ฮะแต่ มันจะคล้ายๆกัน นะ เราลองให้ส้มโอเนี่ยเขาสงสัย ส้มโอก็จะมีคล้ายๆส้มมีจุด สงสัยก็ตาก็เหลือบไป มอง มีจมูกก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วก็ทำปาก แค่นี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆมันสงสัยมองไปทางนู้นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรพวกนี้ฮะ เสร็จแล้วก็ตัดเส้น ต่อไปที่ แตงโม แล้วลักษณะของแตงโมเนี่ยมันส่วนใหญ่ที่เราเขียนก็จะลงด้านข้างเราลองตะแคงนะเพื่อที่ได้ใส่อารมณ์ของแตงโมได้แตงโมตอนเราล่างก็จะลงมาลักษณะผ่าเป็นชิ้นซีกๆนะฮะพอเสร็จแล้วเราก็ ทำ รอยของเปลือกนะฮะก็จะมีชั้นเปลือก ชั้นของ เนื้อที่ออกเขียวๆแล้วถึงไปเจอเนื้อ สีแดงหรือสีเหลืองนะฮะพอลักษณะลากเสร็จปุ๊บเราก็ใส่จมูกให้เขา นะ อย่างเงี้ย ใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะเริ่มได้ เสร็จแล้วก็ใส่ฟัน ก็จะได้ เป็น แตงโมโกด ทีนี้เวลาคนโกรธเราก็ให้คิ้วมันปักลง แล้วก็มาที่ลูกตา นะ แสดงถึง อารมณ์ก็ มีเส้นโกรธพุ่ง นะก็มีเม็ด นะ เม็ดแตงโม เสร็จแล้วก็ตัดเส้น เม็ดมันก็สีดำนะใส่เข้าไปเลย มันจะมีเหงือก ลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ อันนี้ก็จะไปใช้ตอนระบายสี เนี่ย เสร็จแล้วก็ทำความสะอาด เราก็จะได้ แตงโมขี้โมโหโกรธโมโห นะลอง อีกสักสองรูป เอาเป็น สับปะรด นะฮะอันนี้จะยากนิดนึงสับปะรดเราก็ ลาก นะรูปทรงมันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำขั้วข้างบนก่อน เสร็จแล้วก็ตีตาราง ตีเบาๆก็ได้ฮะหรือจะ พอเสร็จแล้วก็ ไขว้มัน พอไขว้เสร็จก็ไปใส่ อันนี้ก็จะได้รูปทรงที่มันเป็น ดูเป็นสับปะรดก็ใส่ ตรงตาของแต่ละขั้วแต่ละ เขาเรียกอะไรสับปะรดมีหลายตานี่ฮะตามันจะอยู่ตรงข้างๆนี่ครับ ข้างๆพวกเนี้ย แล้วก็ใส่ขึ้นมาให้เห็นนิดหน่อย นะแล้วก็ เป็นสับปะรด ตกใจ พอตกใจก็ตามันอยู่ตรงกลาง ปากก็เอะอะโวยวาย นะแล้วก็มีเส้น นะทีนี้ก็ตัดเส้น แต่ปะรดจะยากนิดหน่อยนะฮะ เราจะแสดงออก เส้นเวลาเราตัดเส้น ก็จะไม่เก็บหมดเลยทีเดียวตรงที่บนใบหน้าที่ทับเดี๋ยวคุณที่จะตัดให้ดูนะครับ บางทีพอเราได้รูปทรงมาแล้วเราก็เปิดเส้นบางเส้นเอาไว้เพื่อให้มันเกิดความสวยงาม นะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่หน้าตาให้เรียบร้อยก่อน นี่ฮะตรงเนี้ยเราก็ใส่เป็น เส้น ตัด ไม่ต้องไปทับที่ตาเขาเปิดพื้นที่ตรงที่ตาเขาไว้ มันจะมีเส้นที่เราไขว้เอาไว้พวกนี้แล้วก็เปิดไว้ อันนี้มันก็จะได้ละทีนี้เราก็ไปใส่ หัวตรงที่มันเป็น จุกของสับปะรด ลักษณะการตกใจก็เป็นเส้นแฉก ทีนี้ก็มาอีกลูกหนึ่ง ลูกสุดท้ายก็จะเป็นลูก ราชาของผลไม้ ทุเรียนนะฮะพอเราจะได้ทุเรียนเราก็ ทำเป็นภูขึ้นมาเลย ขั้วใหญ่หน่อย นะแล้วก็ค่อยมาใส่ หนาม ใส่ตาเอาเป็น ทุเรียนหลับ แล้วก็ น้ำลายไหล ทีนี้ก็มาใส่ หนาม ก็เหลือต้อง ลูกตาบนใบหน้าเขาเนี่ยทิ้งไว้ ตัดเส้น เวลาตัดเส้นเราลากไปเลยก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาใส่ หนาม ใส่คิ้ว หนาหน่อยเพราะว่าลายเส้นของทุเรียนเนี่ยมันจะมี องค์ประกอบเยอะ เราก็ให้เส้นพวกนี้หนาขึ้นนิดหนึ่ง เนี่ย น้ำลายหยด พอเสร็จแล้วก็ ลบทำความสะอาด ส่งไปสู่ขั้นตอนหนึ่งต่อไปคือการลงสี ทำความสะอาดแล้วก็จะได้ลายเส้น ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับวันนี้ผลไม้แสดงอารมณ์ แสดงสีหน้า เราก็มาได้ ก็จะมีทุเรียนสับปะรดแตงโมส้มโอ นะฮะชมพู่มะละกอ แล้วก็ มะม่วงแอปเปิลแล้วก็จะเป็นส้มกับมังคุด ก็ คุณติ๊กก็คง คิดว่าผู้ปกครองหรือว่าคน ผู้ที่สนใจนะหรือน้องๆที่สนใจที่จะเอาไป ใช้ต่อหรือไปทำต่อก็น่าจะคิดอะไรถ้าเพิ่มได้อีกวันนี้ก็คง ไม่มีอะไรละก็ขอฝากช่วยกดไลค์ให้ครูติ๊กกดติดตามหรือกดกระดิ่งนะเพราะจะได้เตือนว่าจะมีคลิปใหม่ออกมา แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันในคราวหน้าคราวหน้าก็คงเป็นเอาผักมาแสดงสีหน้าอารมณ์นะฮะจะได้เอาไปใช้ในโรงเรียนได้สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับ